ยังจะไปยิง
รอก่อน
ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ตอน
ไม่ต้องรอแล้วรีบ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 
เราไม่ต้องแยกจากกันมากนะ
แหมใจตรงกันด้วยนะ
ไม่ต้องแยกออกจากกันมาก อยู่ใกล้ๆกันไหม
เอ้ยยังไม่ได้ปืนเลยวะ
อยู่ด้านนอก
โอ้ไม่มีปืนเลยวะเนี่ย
ฮะ นี่ไงคา <laughs>
เอามาทำไมพี่คะ
ไม่มีเลยใช่ไหมนี่นี่ทิ้งให้ทิ้งให้ทิ้งให้เขาบอกนี้มามา
ตาย
เดี๋ยวเดี๋ยวได้แล้วพี่นะเดี๋ยวเข้าข้างในดีกว่า
ได้แล้ว โอเคโอเคโอเค ไปเพื่อนลุยแล้วเพื่อนลุยแล้ว เพื่อนอยู่ไหนอะ ฮัลโหล เดิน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  เราเกิดมาเพื่อลุย นะครับฝั่งนี้ครับ
ไปไปพี่เดินเดิน
เอ้าแค่นี้ก็ยิงไม่โดนเพื่อน ตายเลยมึง เดินสายเลย
รอสักแป๊บครับผม
ฮะ
เฮ้ย
เหลืออีก
รอยตีนขึ้นอยู่นี่เป็นไงวะ
ฮะมีรอยเท้าอ่ะ
เออ บนหลังคาที่ผมอยู่นี่มีเปล่าพี่
มันเดินได้เหรอบนหลังคา ไม่เห็นนะพี่ มีตัวลงฝั่งไหนฝั่งผม อ้าวโดนลัดคิว ใครมาลัดคิวผม เหลือแปด มันมีมันมันมีตัวยิงอยู่นะฝั่งนี้
ข้างหน้าถนนหน้า
มีคนลงมาอีกแล้วลงมาอีกแล้ว ที่ขายอ่ะ
พี่น้ำซ้ายพี่น้ำ
แล้วโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
สวยพี่
พี่น้ำตามด้วยพี่
ฮะพี่ไม่มีเหรอ
อื้อหือ ปืนกระโหลด้วยเนี่ย
ปืนกะโหลกมันคือปืนอะไรพี่ <laughs> เหลืออีกตัวหนึ่งครับเพื่อนหาให้เจอเราจะได้ไปเปิดกล่อง หรือไปเปิดก่อนก็ได้
กำลังเปิดให้กันเปิด
ไปไปไป เข้าเข้าเข้าคลังหรือยัง มามารวมพลังเอาได้แล้ว
โอเค โอเค
เก็บเลย
ไปแล้ว
เหลืออะไรอ่ะ เก็บเลยแล้วขึ้นมาเหลืออะไร <laughs> ไม่เหลือบ้าง อยากได้ปืนเอ็ดอ่ะใครเจอปืนเอ็ดมั่ง
ดูพี่
นั่นนะนั่นนะ
Watch out!
เอาไหมเอานี่ไหมเอานี่ไหม
อะอะไรนะครับ อ๋อเอาครับเอาเอา
อืม
ผมครับ
ตอนนี้ไม่ใช่เลย
อืมโอเค
แบ่งอะไรกัน
scope พี่ scope scope คูณสามคูณสาม
<laughs> อ๋อ
ไปเก็บของดีกว่าปะ
Watch out!
ยังมีตัวนั้นตัวนะ
อ้าว อยู่ไหนอยู่ไหน
Marked a location. Marked a location.
กำแพงกำแพง
ข้าวสิงข้าวข้างล่างนี่
เบอร์สี่ข้างล่างเรานะ
ใช่ใช่ใช่ ขึ้นมาแล้วขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว มาสองตัวเลย เห็นแล้ว
กูตายละ
มันอยู่ในบ้านเหรอพี่
พี่น้ำ ใช่พี่พี่มันอยู่
หาว่า
มันอยู่ข้างล่างเหรอ
มันน็อกแล้วพี่น็อกแล้ว
โอเค
อืม
ไปวงแรง เราไม่ควรอยู่นะ
อยู่นั่นอยู่นั่นอยู่นั่น
Watch out!
โอ้ยข้าโอ้ยไม่โดนวะ
แป๊บนึง
อุ้ยเฮียลืมดูยาลืมดูยา
ไม่โดน อ้าว
พี่พี่พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนผมกำลังไปพี่
พี่น้ำพี่น้ำ
ผมกำลังไปพี่
จุ๊บหน่อยจุ๊บหน่อย ลืม ลืมดูยา
มาพี่มามา
หนีไข่หน้าไข่ตาจริง
เอานี่แหละ และแล้วแล้ววงมันก็จะมาอีกแล้วนะพี่ ด่วนเลยนะพี่ปั๊มยา
ๆแล้วเดี๋ยวผมไปพุ่ง
วงเดินแล้วพี่ วับเลยเรา
ตาไหน
มีรถมาด้านหน้า
พี่รถข้างหน้า
เฮ้ยเฮ้ยตรงไหน
เฮ้ย
โอ้ ขยับไปด่วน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 พอพอพอวางวาง <laughs> วางเพื่อน
มาข้างหน้ามาข้างหน้านี่
วางวาง เอามามามา
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้กิน
หินหินหิน
ล้างหินล้างหินสวยสวยสวย ผม
Awesome.
เหลือสิบตัวเฮ้ยเสียงใครเดินอ่ะ
ผม ผม เราไปเล่นฝั่งเบอร์สามก่อนแล้วกัน
โอเคไปฝั่งเบอร์สามก็ได้
อืมอยู่นี่ อยู่นี่
Watch out!
อ๋อโอเคโอเคเล่นก่อนก็ได้
อืมชิบหายตัวหนึ่งโอเค เดี๋ยวปั้นนี่อยู่ปั้น
Marked a location.
อืม
Help!
เฮ้ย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 
Marked a location.
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
เฮ้ยตัวเดิมไอ้ตัวเดิมเลยพี่
โอ้
ตัวเดิมเลย
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
<laughs> พี่น้ำพี่น้ำมาชุบเบอร์สี่หน่อยพี่
ตายแล้ว
โอเค
เห็นเหรอ
สโมกไปอยู่สโมกไปสโมกไปแล้ว
พี่พี่มันเดินแล้วพี่
Watch out!
เป็นไปสอง
พี่น้ำเล่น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 
Help!
ที่อะไรวะ
อ้าว มันไม่ได้ยิงผมเลยนะเมื่อกี้
Oh, hello bro. Hello, hello.
พี่น้ำเข้าดิ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่น้ำไม่ชุบตัวเองเหรอ
Hello สวัสดี
เพื่อนยิงเราใช่ไหมเมื่อกี้
ฮัลโหลฮัลโหล
เพื่อนยิงเราใช่ไหมเมื่อกี้
Hello, hello bro. เออ
เออคนนี้แหละ
ไปช่วยไปช่วยไปช่วยก่อน